สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับนะสำหรับ อี พี นี้ครับเป็น อี พี พิเศษนะครับยามเย็นนะครับนะฮะวันนี้มาแบ่งปันพระเครื่องนะครับองค์ละร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศครับนะครับไม่มีจับคู่นะพี่นะวันนี้มาเปิดแบ่งปันให้พี่น้องแบบเบาๆเลยนะครับลดแลกแจกแถมไปเลยนะครับนี่ครับผมบอกเลยว่าการันตีพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับการันตีพระแท้นะครับนะและก็แท้ทันหลวงปู่ทุกรุ่นนะครับวันนี้ได้คัดมานะครับนะได้คัดมาครับกำไร ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเคยครับสำหรับนี้นะฮะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะผมบอกเลยนะครับนะใครไวใครได้พี่นะครับใครชอบใครถูกใจใครอยากยกเลยนะฮะมีราคาพิเศษนะฮะมาลุยกันองค์ที่หนึ่งเลยครับพี่ชาย องค์ที่หนึ่งครับมาเป็นรุ่นนี้ครับนะรุ่นพยัคฆ์สยบไพรีครับนี่รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นพยัคฆ์พสบไพรีนะครับนะฮะเป็นรุ่นนิยมอีกหนึ่งรุ่นครับนี่ รายการนี้ครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับแต่หน้ากากผมไม่แน่ใจครับนะว่าเป็นหน้ากากเงินหรืออัปปาก้านี่ฮะ นะฮะนะฮะใครไวใครได้นะพี่นะครับ รายการนี้นะครับเลข code number นะครับนะฮะเลข code number นะฮะ สองห้าสองครับเลข code number สองห้าสองครับแต่ที่รู้เนื้อทองทิพย์ลงยาฟ้าแน่นอนนะครับ นี่ฮะองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อมาองค์ที่สองครับแยกตัดซีนนะครับนะองค์ที่สองขออนุญาตตัดซีนสักครู่นะพี่ ขออนุญาตตัดซีนนะครับ อ่าองค์ที่สองนะครับ ตัดแป๊บนึงตัดซีน นี่ครับโอ้โหองค์ที่สองพี่ มาเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับเลขค้นเบอร์ห้าหนึ่งสี่ครับ นี่ฮะรายการรุ่นนี้ครับรุ่นสยบไพรีป่ะพี่นะฮะใช่ไหมเดี๋ยวผมดูว่า อ๋อหนุมานไล่เวทพี่ฮะสยบไพรีอันแรกนะหนุมานไล่เวทนะครับองค์นี้โอ้โห เนื้อทองแดงมันปูออกลุงลุงลงยาขาวแดงพี่ เลขค้นเบอร์ห้าหนึ่งสี่ครับโอ้โหรายการนี้สวยจริง นี่ฮะ นี่ครับนะ รายการนี้ครับนะรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามครับเป็นรุ่นอริยทรัพย์นะฮะเก้าสิบเก้านะครับนี่โอ้โหพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ นี่ครับอ๋อนี่เป็นของสำนัก กษัตริย์นะครับที่ทำเหรียญนะฮะนี่ นี่โอ้โหพี่ เนี่ย หน้ากากเงินอัปปาก้าผมไม่แน่ใจนะครับ องค์ที่สามเนี่ย ต่อมาองค์ที่สี่ครับพี่ชายครับองค์ที่สี่มาเป็นรุ่นนี้ครับเสมาพยัคฆ์บารมีครับ นี่ครับ เลขค้นเบอร์สองศูนย์สามครับเลขค้นเบอร์สองศูนย์สามพี่ นี่ฮะ รายการที่สี่นะครับ นะครับมากันต่อรายการที่ห้าครับรายการรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นเลื่อนเศรษฐีหมื่นล้านครับนี่ เฮ้ยใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะว่าดูว่าสลับกล่องไหมแป๊บนึงนะพี่นะ แป๊บนึงพี่ รุ่นนี้หากล่องไม่เจอนะพี่เนี่ยลองเลือกชมดูนะครับรายการนี้ไม่มีกล่องนะ รายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกครับนะเป็นรุ่นนี้รุ่นรวยร้อยปีครับ นี่ฮะ รุ่นรวยร้อยปีน่าจะเป็นกระไหล่เงินนะครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งสามห้านะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสามห้า นี่ฮะ ต่อมารายการที่เจ็ดครับนะเป็นรุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยาครับนี่ฮะ พยัคฆ์เจ้าพระยาครับข้างหลังเป็นเสือหันหลังครับนี่ นี่ฮะต่อโค้ดจีนชัดเจนครับ นี่ฮะ พยัคฆ์เจ้าพระยานี่ครับ สวยๆเลยพี่ นี่ฮะ เลข code number ครับ เลข code number แปดหนึ่งสี่ครับรายการที่เจ็ดนะครับเลข code number แปดหนึ่งสี่ ต่อมารายการที่แปดครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นอ่าพยัคฆ์สยบพลีครับ นี่ฮะรุ่นพยัคฆ์ประสบพลีครับนี่เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินครับรายการที่แปดครับต่อมารายการที่เก้าครับเป็นเจริญพรนั่งปกครับเป็นนั่งปกเจริญพรปีหกห้าครับ ด้านหลังเป็นหน้าหลวงปู่ครับเลข code number เจ็ดศูนย์ห้าเลยครับ รุ่นนี้เจริญพรนะครับนั่งปกนะครับรายการนี้ครับรายการที่เก้าครับ ต่อมารายการที่สิบครับเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นรวยชนะโชคครับนะฮะรวยชนะโชคครับด้านหลังลงยาเหลืองเลข code number หนึ่งเก้าสี่ครับ เลข code number หนึ่งเก้าสี่นะรวยชนะโชคนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพยัคฆ์รวยชนะจนครับ นะฮะพยัคฆ์รวยชนะจนพี่เลข code number สองห้านะครับ นี่ฮะ เนื้อกระไหลเงินนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองครับเป็นรุ่นเศรษฐีเศรษฐีชนะจนน่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินนะ นะเลข code number หกแปดหกแปดหกนะครับเอ้ยหกแปดสองนะครับหกแปดสอง นี่ฮะเนื้อมหาชนวนนะครับหน้ารายการนี้รายการที่สิบสี่ครับ เอ้ย เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอาการที่สิบสองครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับนะเป็นเหรียญอริยทรัพย์นะครับ เก้าเก้านี่ครับเลข code number แปดแปดสี่สองหนึ่งครับนะฮะรายการที่สิบสามครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับเป็นพยัคฆ์อ่าเป็นรุ่นนี้ฮะ โอ้โหนี่สวยเลยนี่ฮะ รุ่นนี้นะผมดูกล่องแป๊บนึงครับพี่ อ๋อนี่ไง อ๋อรุ่นผมเจอกล่องรายการที่ห้าแล้วพี่นี่กล่องรายการที่ห้านะครับ กล่องรายการที่ห้าแต่กล่องรายการนี้ แต่กล่องรายการนี้ผมอ่ากลายเป็นผมหาไม่เจอนะครับอ่ะรายการนี้ไม่มีกล่องพี่รายการที่สิบสี่ครับ โอ้โหเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองด้วยครับนะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองด้วยครับแต่สวยเลยนะครับร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาททุกองค์เลยนะพี่นะ ราคาเบาพี่ต่อไปมารวยชนะโชคครับนะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงเหลืองซาตินนะครับลงยาแดงพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าหกเก้าครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าหกเก้าครับรายการที่สิบห้าครับ ต่อมารายการที่หกครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินด้านหลังเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ฮะด้านหลังเป็นหลวงพ่อเดิมนะเลขโค้ดเบอร์ห้าสามครับลงยางม่วงข้างหน้าครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับนะเป็นเนื้อทองแดงลงยางม่วงเขียวครับ นะเลขโค้ดเบอร์หกหนึ่งห้าครับเลขโค้ดเบอร์หกหนึ่งห้าเลยครับรายการนี้พี่ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับด้านหลังเป็นพญาครุฑนะครับเป็นภาพพญาครุฑนะครับแต่อ่านี่เป็นงานเพ้นท์พญาครุฑด้านหลังครับ นี่ครับ รายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับเป็นรุ่นเลื่อนยศสิทธิ์ทบสร้างถวายครับ เลื่อนยศนะครับนี่ เลขโค้ดสามหนึ่งเก้าหนึ่งครับ เลขโค้ดสามหนึ่งเก้าหนึ่งครับนะฮะรายการนี้ ไปยังพี่นับก่อนนะสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้านะครับต่อมาองค์ที่ยี่สิบครับ ยี่สิบครับเป็นเศรษฐีเจริญพรนะครับเลขโค้ดเบอร์หกสองห้านะครับเลขโค้ดเบอร์หกสองห้านะเศรษฐีเจริญพรนะครับ นี่ฮะ อันไหนไม่ลงยานะครับพี่จะเอาไปคู่กับลงยาผมคิดอันที่ไม่ลงยาร้อยเดียว นะถั่วๆให้นะ ต่อมาเป็นรายการต่อไปครับเป็นเหรียญสองหน้าเลยพี่โอ้โห เหรียญสองหน้าพี่ใครได้ท่วมเลยอันเหรียญสองหน้าผมขอแล้วกันพี่นั้นเหรียญสองหน้าผมขอสองร้อยแล้วกันพี่เนาะ เอาไปนะสองร้อยแล้วกัน พิเศษหน่อยพี่นะฮะ เดี๋ยวมาลุยกันต่อพี่นะรายการต่อไปครับ สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดต่อไปการยี่สิบสองครับเป็นราชาพยัคฆ์ครับ นะฮะรายการที่ยี่สิบสองราชาพยัคฆ์ครับนี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกห้าเจ็ดสามแปดครับนี่ สร้างเยอะอยู่นี่นี่ ต่อมาการยี่สิบสามครับนี่ยี่สิบสามนะครับ นี่ยี่สิบสามนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสี่ครับไม่มีกล่องนะครับยี่สิบสี่ไม่มีกล่องนะครับนะเลขโค้ดเบอร์หกสามนะครับ ไม่มีกล่องนะครับ รายการนี้ ต่อไปรายการยี่สิบห้าครับรายการนี้ก็ไม่มีกล่องนะพี่นะได้มาไม่มีกล่องนะแต่การตีแท้แน่นอน กล่องมันไม่ดีกล่องหายครับ เขาบอกว่ากล่องหาย <laughs> เป็นกันนับกันที่สี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ยี่สิบหกครับนะยี่สิบหกลงยาม่วงนะร้อยห้าสิบบาท ต่อมายี่สิบเจ็ดครับนะไว้หน่อยพี่นะจะได้ดูกันนะไว้พี่ ยี่สิบเจ็ดรุ่นแม่ตามหาลาภนะชอบใจไหนปิ้งได้อย่างเงี้ยร้อยเดียว ต่อมาการยี่สิบแปดครับ ยี่สิบแปดนะครับนี่ฮะเลขคนเบอร์เก้าสี่ครับ ยี่สิบแปด ต่อมาการยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้าเป็นลงยาเขียวนะครับ นี่ฮะ ต่อมาการที่สามสิบครับ ต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดครับสามสิบเอ็ดมาเป็นอย่างนี้เลย เลี่ยมแล้วพร้อมใช้เลยรุ่นเศรษฐีประธานพรนะครับพุทธซ้อน เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยน่าจะเป็นงานสามกษัตริย์นะฮะ นะฮะน่าเป็นงานสามกษัตริย์นะครับ ต่อมารายการที่สามสองครับสามสองเป็นอ่ารูปเหมือนปั๊มกฐินนี่ ครูแรงนะครับ สามสองรูปเหมือนปั๊มกฐินครับนี่ นี่ครับวันนี้ก็มีสามสองรายการที่นะเป็นรายการพิเศษพี่ก็มาขั้นหน่อยพี่นะพระอ่าของแรงเดี๋ยวมีมาแน่นอนพรุ่งนี้นะครับมาปิดกันมาเลยจัดให้พิเศษนะครับแบ่งอ่ากำไรให้พี่น้องกันบ้างนะครับนะใครชอบถูกใจไหนปิดกันได้เลยนะพี่นะสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณท่านติดตามด้วยนะพี่นะขอบคุณมากๆนะครับ